ค่ะ
ส่วน3นาทีกับอัยการค่ะวันนี้เสนอตอนผู้ค้ำประกันแล้วก็สัญญาการค้ำประกันรายละเอียดจะเป็นมาเพื่อติดตามได้จากคลิปนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับสัญญาค้ำประกันนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างว่าการค้ำประกันเกิดขึ้นในกรณีที่มีการทำนิติกรรมสัญญาระหว่างบุคคล2คนขึ้นไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การกู้ยืมเงิน ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีบุคคลภายนอกเข้ามาค้ำประกันเพื่อการชำระหนี้ในกรณีที่ลูกหนี้ชั้นต้นไม่ชำระหนี้นะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ทราบว่าผู้ค้ำประกันเนี่ยมีหน้าที่และความรับผิดอย่างไรบ้าง ในกรณีที่ลูกหนี้ชั้นต้นไม่ชำระหนี้ กลับกันตัวเจ้าหนี้เองก็อาจจะไม่ทราบว่าตนต้องมีหน้าที่อย่างไรบ้าง ในกรณีที่ลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ ตนมีสิทธิ์ที่จะฟ้องผู้ค้ำประกันได้เพียงไรนั้น จะต้องมาดูตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 680 กำหนดว่า สัญญาค้ำประกันคือสัญญาที่บุคคลภายนอกคนหนึ่ง เรียกว่าผู้ค้ำประกัน เข้าผูกพันตนต่อเจ้าหนี้เพื่อการชำระหนี้ในกรณีที่ลูกหนี้ชั้นต้นไม่ชำระหนี้ หมายความว่าผู้ค้ำประกันเนี่ยมีหน้าที่เกิดขึ้นที่ต้องรับผิด ในกรณีที่ลูกหนี้ชั้นต้นผิดนัดต่อเจ้าหนี้ ผู้ค้ำประกันจะต้องเข้าชำระหนี้แทนตัวลูกหนี้ชั้นต้นนะคะ ตัวเจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องผู้ค้ำประกันได้ก็ต่อเมื่อ มีหนังสือบอกกล่าวทวงถาม ไปยังผู้ค้ำประกันภายใน 60 วันนับแต่วันที่ลูกหนี้ชั้นต้นผิดนัดนะคะ หากกลับกันถ้าตัวเจ้าหนี้เองไม่ได้มีหนังสือบอกกล่าวทวงถามไปยังผู้ค้ำประกันเลย ตัวเจ้าหนี้จะไม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องเรียกให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวเจ้าหนี้มีหนังสือบอกกล่าวทวงถามไปยังผู้ค้ำประกันเกินกว่า 60 วันตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ตัวเจ้าหนี้มีสิทธิที่จะฟ้องร้องผู้ค้ำประกันได้ แต่จะเรียกดอกเบี้ย ค่าภาระติดพันอันเป็นอุปกรณ์เกินกว่า 60 วันไม่ได้แล้ว ในกรณีที่หนี้ถึงกำหนด และลูกหนี้ผิดนัดไม่ชำระหนี้ ตัวเจ้าหนี้จะเข้ามาทวงถามให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ ผู้ค้ำประกันจะมีสิทธิเกี่ยงได้3ประการด้วยกัน ประการแรก ผู้ค้ำประกันแจ้งให้ตัวเจ้าหนี้ไปเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ก่อน เว้นแต่ว่าตัวลูกหนี้จะตกเป็นคนล้มละลาย หรือไม่ปรากฏว่ามีถิ่นที่อยู่ใดในราชอาณาจักรนะคะ อันนี้ผู้ค้ำประกันจะต้องชำระหนี้จะใช้สิทธิ์เกี่ยงไม่ได้ ประการที่2 ผู้ค้ำประกันแจ้งกับเจ้าหนี้ว่าตัวลูกหนี้เนี่ยมีทางชำระหนี้ได้ อันนี้ผู้ค้ำประกันก็จะมีสิทธิ์เกี่ยงให้เจ้าหนี้เรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้ก่อนนะคะ ประการที่ 3 หากเจ้าหนี้ถือทรัพย์สินของลูกหนี้เป็นประกันไว้ ตัวเจ้าหนี้จะต้องนำทรัพย์สินของลูกหนี้ออกขายทอดตลาดและนำมาชำระหนี้ได้ก่อนนะคะ จะมาเรียกให้ผู้ค้ำประกันมาชำระหนี้ไม่ได้ ดังนั้นสิทธิ์เกี่ยงของผู้ค้ำทั้ง 3 ประการนี้ ผู้ค้ำมีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้กับตัวเจ้าหนี้ทราบ ให้เจ้าหนี้ไปเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้ก่อน